เอาแล้วไงรถถังโพสต์แบบนี้จะเจอกับทาเครุอีกแล้วหรอ ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอข่าวสารวงการมวยนะครับ เรื่องการรีแมตช์ระหว่างรถถังปะทะทาเครุ เมื่อในหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับ ตัวของรถถังเขาก็ได้โพสต์ Facebook นะครับเขาก็ได้บอกทำนองว่านะครับ ผมก็ได้แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยเขาก็ได้บอกว่า ผมยินดีที่จะรีแมตช์กับคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกติกาไหนก็ตามนะครับ เนื่องจากไฟต์ล่าสุดมันเร็วเกินไปอะไรทำนองนี้นะครับสำหรับตัวรถถัง ที่ได้โพสต์ Facebook นะครับ เขียนแคปชั่นก็บอกว่าประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นทางฝั่งของทาเครุนะครับ เสนอให้ทางวันนะครับ จัดรีแมตช์คู่ของเขานะครับเขาโดยให้เหตุผลว่านะมันเร็วเกินไปอะไรประมาณนี้ มันดูอะไรยังไม่เยอะนะครับสำหรับคู่นี้ ซึ่งจากที่รถถังนะครับเห็นโพสต์ของทาเครุก่อนนะครับ รถถังก็เลยโพสต์แบบนี้นะครับ โพสต์ของทาเครุก็คือนะครับ หากตัวของรถถังนะครับ ยินยอมที่จะชกกับเขาใหม่อีกครั้ง เขาก็ยินยอมที่จะชกไม่ว่าจะเป็นในกติกามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งนี่นะครับท่านผู้ชมมันก็เลยเกิดกระแสขึ้นมานะครับ ก็อาจจะไม่แรงนะครับ เท่าตอนแรกนะครับ แต่ก็มีกระแสอยู่นิดนึง แต่ถ้ามองในมุมมองของแฟนมวยเรียกได้ว่านะครับ ก็เกิดดราม่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็หลายๆคนนะครับเขาก็มองว่าโอ้โห ให้ทาเครุกูได้เกิดบ้างนะครับท่านผู้ชมก็เขาแพ้มาเจอเบอร์ต้นๆนี่เขาแพ้ตลอดเลยนะครับ เจอซุปเปอร์เล็กเขาก็แพ้นะครับ เจอรถถังเขาก็ยิ่งแพ้นะครับ นอนกองกับพื้นด้วย แต่ทางวันก็ประกบให้เจอแต่ของแข็งๆเลยนะครับสำหรับทาเครุก็น่าสงสารนะครับ ช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ เจอเบอร์ต้นๆเบอร์หนักๆมากเข้าไปนะครับ ร่างกายอาจจะรับไม่ไหวแล้วในตอนนี้ แต่เข็มขัดในรุ่นนี้ก็ว่างนานแล้วนะครับ แต่บอสก็ยังไม่จัดรถถังมาชิงแชมป์ว่างนะครับ และก็ไม่ให้คนอื่นมาชิงด้วยนะท่านผู้ชมแบบล็อกให้รถถังเลยนะครับ รุ่นนี้และก็เป็นไปได้อย่างสูงเลยนะครับ ที่จะให้ทาเครุนะครับ สวมนวมเปิดนิ้วนะครับ มาเจอกับรถถังในกติกามวยไทยเพื่อชิงแชมป์โลกนะครับ เพราะว่าตัวของทาเครุนะมาไฟต์แรกเขาก็ยังได้ชิงแชมป์เลยนะครับ เนื่องจาก ฐานแฟนคลับนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะท่านผู้ชม แต่ถ้าเอาตามความคิดของผมนะ มันไม่น่าดูเลยนะที่จะให้รถถังมาเจอกับทาเครุอีกนะครับท่านผู้ชม ก็ปล่อยให้ทาเครุได้เกิดบ้างนะครับ ต่อยในกติกาที่เขาถนัดเขายังโดนน็อกเลยนะครับ มาเจอในกติกาที่รถถังถนัดเขาไม่เละเป็นโจ๊กเลยแหละครับท่านผู้ชม ดูเอานะครับ รถถังน่าจะฟันยับเลยนะครับ รถถังก็เก่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ แต่การประกบคู่มวยก็ ผมก็มองว่ามันก็อาจจะห่างนิดๆนะครับ ห่าง เออไม่ไม่ใช่นิดนะ เยอะมากนะเดี๋ยวผมจะไล่นะครับ คนที่รถถังชนะมานะครับ ก็จะมีทาเครุ จาคอบเดนิส แอสกาทาบาเลส จีตัวโจเซฟลาซิลีนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับผมก็มองว่าก็อาจจะไม่ใช่นักมวยที่แข็งๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งแข็งที่รถถังเคยเจอผมก็มองว่ายังมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คนนะครับ เพชรดำเออก็เก่งใช้ได้ ทาเครุก็เก่งเหมือนกันนะครับซุปเปอร์เล็กนะครับก็เก่งนะครับ แล้วก็รถถังก็เลยแพ้ไปนะครับ อะไรอีก ดีเจนะครับ ก็แพ้ไปนะครับ แล้วก็โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอของแข็งๆที่รถถังเคยเจอนะครับ นอกนั้นก็มวยระดับเกรด ซี นะครับ ผมกล้าพูดได้เต็มปากนะ เพราะว่าฟอร์มไม่ค่อยสวยทั้งนั้นเลย มันก็เลยนะครับทำให้นะครับรถถังที่จะไป rematch กับทาเครุนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เพราะว่าทาเครุก็ไม่ค่อยแข็งนะครับ ช่วงนี้ก็ฟอร์มตกมากๆเลยนะท่านผู้ชม แต่ถ้าทาเครุนะครับมาต่อยในนวมเล็กก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ หมัดของทาเครุหนักมากๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเขาเพิ่มในเรื่องการออกอาวุธให้เป็นชุดมากขึ้น ออกอาวุธให้เยอะมากขึ้น กล้าเดินบทเดินบี้มากขึ้นนะครับ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าทาเครุจะเป็นตัวอันตรายสุดๆแล้วนะครับในรุ่นนี้ หมัดโคตรหนักโคตรเร็วนะครับ แถมยังมีลูกเตะท้องนะครับท่านผู้ชม เตะจิก แต่ผมก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ นักมวยญี่ปุ่นส่วนมากนะครับ จะไม่ค่อยออกอาวุธกันนะครับ ไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นมาซากิโนอิรินะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับที่เป็นนักมวยญี่ปุ่นนะครับ ส่วนมาก ถ้าไม่ไม่ชัวร์เขาไม่ออกเลยนะครับ อาวุธก็เลยออกน้อยผิดปกติ ไม่ว่าจะสามยกห้ายกอะไรเขาก็ออกน้อยจริงๆครับ โนอิริก็ยิ่งน้อยกว่าทาเครุอีกนะท่านผู้ชม ซึ่งเขาจะแบบเน้นจังๆนะครับ ทีเดียวโดนเตะโดนต่อยไม่ว่านะครับ กูขอจังๆอะไรประมาณนี้ เพิ่มในจุดนี้เข้าไปนะครับ ทาเครุเป็นนักมวยที่อันตรายแน่นอนนะครับ เจอไม่ว่าจะเป็นในกติกามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งเขาก็เป็นนักมวยที่อันตรายนะครับ เจอในกติกาในกติกามวยไทยก็ประมาทไม่ได้เลยนะครับ หมัดของทาเครุสามารถปิดเกมได้ตลอดเวลานะครับ โดนจังๆผมว่ารถถังก็ยังลงได้นะ ถ้ามาเจอกันในกติกามวยไทยนะ ถ้าบอสจัดชิงชิงแชมป์ ถึงว่ามันจะไม่น่าดูก็ตามนะครับ แต่ก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับสำหรับทาเครุ แต่ถ้าโดนของรถถังเขาจะทนได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็มองว่าเจอนวมใหญ่ยังน็อกได้ นวมเล็กจะไปเหลืออะไรนะครับ ทาเครุก็อาจจะนอนกองกับพื้นอีกที ที่จริงนะครับ คนที่คู่ควรกับทาเครุนะครับ ที่จะต่อยกันผมก็แนะนำคนเดียวเลยนะครับ อิลิยัส มามูดีนะครับ ก็ใกล้จะพ้นโทษแล้วนะครับ จัดทาเครุเจอกับคนนี้นะ ผมมองว่าสูสีมากๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจัดเจอรถถัง เจอซุปเปอร์เล็ก เจอเบอร์ต้นๆของวันเลยนะครับ กะไม่ให้ทาเครุกูได้เกิดเลยนะ <laughs> ก็น่าสงสารจริงๆนะครับ ต่อยในวันนะครับ แพ้ตั้งสองครั้งแล้วนะครับ ชนะหนึ่งคน แต่ถ้าเจอมวยทั่วไปนะครับ เขาชนะได้สบายๆนะครับ เจอเบอร์ต้นๆเขาเลยแพ้แบบนี้ แต่ใน เค วัน เขาก็โหดมากๆนะครับ ต่อย ยี่สิบ กว่าครั้ง น็อก ยี่สิบ กว่าคน ดูเอา แต่ไฟต์ล่าสุดดันมาเจอกับรถถังนะครับ เขาต่อยเต็มคางรถถังนะครับ ไม่ลงได้ไงนะครับ หน้ารถถังนี่แบบ โอ้โห ถ้าพูดภาษาอีสานนะครับ ก็หมุนอุ้ยปุ้ยนะท่านผู้ชม หน้านี่จนยับเลยนะครับ แต่ไม่นอนนะครับสำหรับรถถังก็ถือได้ว่าคางนี่แข็งจริงๆนะครับ นวมเล็กยังเอาไม่ลง นับภาษาอะไรกับนวมใหญ่นะครับ แต่เคยเสียนับก็เคยเสียให้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมูก้านะครับ โดนฟันศอกนะครับ และก็ตามไปด้วยแข้งนะครับ เข้าไปที่กรามเต็มๆนะท่านผู้ชม ก็เลยเสียนับในครั้งแรกในการต่อยวัน แต่ก็ถือว่าฟื้นเร็วมากนะ ฟื้นเร็วจนนึกว่าเขาไม่มีอาการอะไรเลยนะ โดนปุ๊บลุกขึ้นมาปั๊บเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งถ้านักมวยไทยทุกคนคางแข็งอย่างกับรถถัง ผมบอกได้คำเดียวเลยว่านะครับต่างชาติไม่ได้แดกเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่านักมวยไทยส่วนมากนะครับโดนไม่ค่อยได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดมงยอดมวยอะไรก็ตามนะครับ โดนคางก็ไปเลยไปเลยไปเลยนะครับ แต่สำหรับรถถังไม่ใช่เลยนะครับ โดนเต็มๆกูอยู่ได้ กูคนเหล็ก หัวใจกูเกินร้อยนะครับ บางคนก็มาต่อยมากลัวนะ กลัวก็โดนน็อกไปตามระเบียบนะ มาแจกโบนัสให้ต่างชาติแบบฟรีๆเลยนะครับ บางคนนะ แค่ระฆังดังกริ๊ง หลังมันไปติดเชือกแล้วนะครับ เอาอะไรมาชนะก่อน แต่มาดูที่รถถังนะครับ แค่เริ่มระฆังดังยกแรกนะครับ นวมเล็กนวมใหญ่เขาเดินใส่อย่างเดียว เจอโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่หมัดหนักๆนะครับ ซัดไปที่เต็มคางรถถัง ยืนได้ไงยังงงนะ โดนเตะก้านคอเข้าไปเต็มๆ ปัง ยืนยังได้อีกนะครับ โอ้โห ร่างกายฟ้าประทานจริงๆนะครับ แถมกดน็อกโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ได้อีกนะครับท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับคางของรถถัง หลายๆคนนะครับ น่าจะไปถามรถถังนะครับว่าเขาทำยังไงกรามถึงได้แข็งขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยโดนน็อกนะครับ เขาก็เคยโดนน็อกนะครับ แต่ตอนนี้เขาแบบอยู่จุดสูงสุดของความทนทานและทางด้านร่างกาย ผมบอกได้คำเดียวเลยว่ารถถังเป็นนักมวยที่ทนที่สุดใน ONE Championship นะครับท่านผู้ชม ไม่เคยมีอาการโดนจัง ไม่เคยมีอาการโดนหนักก็ไม่มีอาการนะครับ เดินบู๊เดินบท สมกับฉายานะครับ คนเหล็กนะครับ ทาเครุเอามาเจอนี้นะครับ อาจจะเป็นทาเคโร่เฮ้ย <laughs> ก็ปล่อยให้ทาเครุได้เกิดนะครับ ผมก็ขอให้รถถังอย่ารับปากทาเครุว่าจะต่อยนะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่ามันไม่น่าดูเท่าไหร่นะท่านผู้ชม แชมป์มันว่างอยู่จัดรถถังเจอซุปเปอร์เล็กก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับต้องเอามาเจอทาเครุ ให้ทาเครุได้เกิดบ้างนะ คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามกดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันนะครับ บ๊ายบาย